ในครั้งที่แล้วนะครับนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าไปแล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหากเรามีเขาอยู่หลายๆอันนะครับเราสามารถนำเขานะครับมาเชื่อมต่อกันได้ใช่ไหมครับโดยต่อเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับเราเรียกการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนั้นนะครับว่าการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบอนุกรมนั่นเองนะครับแต่จากการเรียนครั้งที่แล้วนักเรียนคงจะจำได้นะครับว่าการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบอนุกรมนั้นมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันซิครับว่าเรายังมีวิธีการในการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าในแบบอื่นๆอีกหรือไม่นะครับไปครับเราไปเรียนรู้กันเลยครับในวันนี้กับตอนที่มีชื่อว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อได้อย่างไรตอนที่2ครับ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเราในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อครับจากการเรียนในครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้แล้วนะครับว่าการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเราสามารถต่อกันได้อย่างไรใช่ไหมครับเนาะแต่อย่างข้อจำกัดอย่างที่บอกนั่นแหละครับหรือนักเรียนลองสังเกตจากภาพที่คุณครูกำลังโชว์อยู่ในตอนนี้ก็ได้ครับนะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในตอนนี้นะครับคุณครูใช้เป็นหลอดไฟนะครับจำนวน2ดวงด้วยกันใช่ไหมครับมีการต่อแบบเรียงต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมครับเราเรียกการต่อแบบนั้นว่าการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบ อนุกรมนั่นเองดังเช่นภาพที่กำลังแสดงอยู่ตอนนี้ก็เป็นการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับซึ่งเราทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันต่อได้ง่ายใช่ไหมครับแต่ด้วยความต่อง่ายของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เขามีข้อเสียเหมือนกันครับนักเรียนยังพอจำข้อเสียหรือจุดด้อยของการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบอนุกรมได้หรือเปล่าครับถ้าจำได้นักเรียนน่าจะตอบคำถามข้อนี้ได้นะครับว่า จากภาพนี้นะครับหากว่าหลอดไฟ A ดับ นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นกับหลอดไฟ B ครับ คำตอบบอกอยู่แล้วว่าหลอดไฟฟ้า B ดับใช่ไหมครับเขียนคำตอบมาให้แล้วนะครับใครตาดีหน่อยก็จะเห็นเลยใช่ไหมนะถามทำไม <laughs> เอาแต่ต้องถามครับเนาะเพราะอะไรครับทำไมถึงดับเพราะว่ากระแสไฟฟ้านะครับสามารถไหลได้ทางเดียวใช่ไหมครับจากขั้วบวกไปขั้วลบนะครับดังนั้นครับการที่กระแสไฟฟ้าไหลออกจากขั้วบวกนะครับเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าและกลับมาที่ขั้วลบเนี่ยระหว่างที่มันไหลเนี่ยครับถ้าหลอดไฟ A ดับหรือชำรุดนั่นหมายความว่ามันเกิดวงจรเปิดเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับเมื่อมันเกิดวงจรเปิดเกิดขึ้นกระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลจากจุดทางซ้ายไปฝั่งขวาได้ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าหลอดไฟ A ชำรุดดังนั้นหลอดไฟ B ก็จะไม่ได้รับกระแสไฟฟ้านะครับทำให้หลอดไฟ B นั้นดับไปด้วยนั่นเองนะครับนี่เป็นข้อด้อยหรือข้อเสีย ของการต่อวงจรไฟฟ้าหรือการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในแบบอนุกรมนั่นเองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่นักเรียนจะสังเกตเห็นได้จากการทดลองนะครับก็คือเมื่อเรานำเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมาต่อเรียงกันไปเรื่อยๆแบบอนุกรมใช่ไหมครับความสว่างนะครับในแต่ละส่วนมันจะไม่เท่ากันนั่นเองนะครับเพราะเขาจะต้องแชร์พลังงานไฟฟ้ากันใช่ไหมส่งต่อพลังงานไฟฟ้ากัน ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับผมจะทำให้กระแสไฟฟ้าเกิดการไหลได้เพียงทิศทางเดียวจากขั้วบวกนะครับเข้าสู่อุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็กลับไปที่ขั้วลบนั่นเองนะครับการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับก็คือการนำอุปกรณ์นะครับไฟฟ้ามาต่อเรียงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับ นะประโยชน์ก็คือมันต่อได้ง่ายนะครับแล้วก็เราสามารถทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกๆอันในวงจรที่ต่อแบบอนุกรมเนี่ยครับทำงานได้พร้อมกันหมดเลยใช่ไหมครับแต่มันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันอย่างที่พูดแล้วย้ำแล้วย้ำอีกนะครับก็คือหากมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอันใดอันหนึ่งนะครับชำรุดในวงจรนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เหลือในวงจรนั้นก็จะดับหรือใช้งานไม่ได้ไปด้วยนะครับเนื่องจากมันเกิดวงจรเปิดบริเวณที่อุปกรณ์ไฟฟ้ามันชำรุดนั่นเองนะครับ แต่ถามว่า มัน ไม่มีใครเอาการต่อแบบอนุกรมไปใช้งานเลยเหรอ มีครับ ในปัจจุบันเราก็มีการนำการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับไปใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหลอดไฟที่ตกแต่งตามต้นคริสต์มาสเนี่ยครับ หรือโคมประดับที่มันต่อกันเป็นเส้นยาวๆนั่นแหละครับนะ มันคือการต่อหลอดไฟนะครับบนสายไฟเส้นเดียวกันนะครับ หรือเป็นการต่อแบบเรียงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งมันดับใช่ไหมครับ มันก็จะดับหมดทั้งแผงเลยใช่ไหมแต่มันง่ายต่อการต่อไง ก็เลยเอาไปใช้ประดิษฐ์เป็น ไฟตกแต่งได้ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขานิยมที่จะใช้การต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะต้องทำหน้าที่ควบคุมนะครับกระแสไฟฟ้า เช่นต่อกับสวิตช์อย่างเงี้ยเด็กๆจะเห็นว่าการต่อสวิตช์เข้าในวงจรไฟฟ้าก็คือการเชื่อมเข้าไปเลยใช่ไหมครับ ต่อเรียงกับอุปกรณ์ไฟฟ้าเข้าไปเลยใช่ไหมเพราะสวิตช์มีหน้าที่ในการควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าใช่ไหมว่าจะเป็นวงจรเปิดหรือวงจรปิดใช่ไหมครับ ดังนั้นครับการต่อแบบอนุกรมนะครับก็จะช่วยให้สวิตช์ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ มันสามารถควบคุม วงจรว่าจะให้เป็นวงจรเปิดวงจรปิดได้ เพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันไหลในทิศทางเดียวนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการนำการ ต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ แต่อย่างที่ว่าแหละครับว่าการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยครับมันก็ยังมีข้อจำกัดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อครับว่ามันมีวิธีการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่มีข้อดีมากกว่านะครับ เวลามีอุปกรณ์ไฟฟ้า อันใดอันหนึ่งชำรุด อันอื่นยังทำงานได้อยู่อย่างเงี้ยครับ มันมีอีกไหมนะครับ เราจะมาหาคำตอบกันในชั่วโมงนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองผ่าน Lab Simulation อีกแล้วนะครับนะ วันนี้เราจะทดลองต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในแบบอื่นกันบ้างนะครับ โดยครูมี guideline มาให้อย่างนี้นะครับ มี 3 ข้อเหมือนครั้งที่แล้วเลยครับ ข้อแรกนะครับ วันนี้เราจะขอใช้หลอดไฟแทนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านกันก่อนเนาะ วันนี้เราใช้หลอดไฟ 2 หลอดนะครับ โดยเราจะต่อหลอดไฟทุกหลอดนะครับ เข้ากับวงจรไฟฟ้าในลักษณะให้หลอดไฟทั้ง 2 หลอดเนี่ยมันขนานกันนะครับ นักเรียนเคยเรียนวิชาคณิตศาสตร์มาแล้วใช่ไหมครับ ขนานกันก็คือ มีระยะห่างเท่ากันใช่ไหมครับ จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งใช่ไหมครับ ใช่ปะขนานกันนะครับ ใครคิดไม่ออกให้คิดถึงรางรถไฟก็ได้ครับ ตรงหมอนของทางรถไฟ นะครับ มันจะมีการวางแบบขนานกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ เราจะลองนำหลอดไฟนะครับ 2 หลอดนะครับ มาวางในลักษณะที่ขนานกันดูนะครับ จากนั้นเราก็จะเชื่อมสายไฟเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนสังเกตความสว่างของหลอดไฟครับว่าความสว่างของหลอดไฟที่มีการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ มันมีความสว่างเท่ากันไหม แตกต่างจากการต่อแบบอนุกรมครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับ และสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าครูนำหลอดไฟนะครับ ออกจากวงจรที่ต่อกันแบบขนานกันอยู่เนี่ยครับ ออกสักหนึ่งดวงนะครับ หลอดไฟดวงที่เหลือจะใช้งานได้อยู่หรือเปล่า หรือจะให้ผลลัพธ์เหมือนกับการต่อแบบอนุกรมที่ดับใช่ไหมครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าดับหรือใช้งานไม่ได้ทั้งแผงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไปเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมกันครับ โอเคครับ ครูพานักเรียนมาที่ Lab Simulation กันแล้วนะครับ ยังจำอยู่ได้ไหมครับว่าขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงกับหลอดไฟนะครับ บางคนจำได้เก่งมากครับ เราจะต้องนำหลอดไฟนะครับมาต่อกันในลักษณะขนานกันใช่ไหมครับ แต่ว่ารอบนี้เรามีฐานมาให้ด้วยฐานของหลอดไฟนะครับ เราก็ใส่หลอดไฟกับฐานของหลอดไฟก่อนนะครับ เราจะได้จิ้มสายไฟลงไปได้ง่ายนั่นเองนะครับ ต่อแบบขนานกันก็คือเอามาวางกันให้มีระยะห่างเท่ากันแบบนี้นะครับ แบบนี้คือขนานกันนะลูกนะ คล้ายๆกับทางรถไฟอย่างที่ครูก๊อฟบอกเนาะนะครับ จากนั้นเราเชื่อมสายไฟเข้ากับ อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราครับ เราเชื่อมสายไฟนะครับ เข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรา นะครับ ติดแล้ว1ดวงใช่ไหมครับ เอาเชื่อมผิด เอาใหม่เอาใหม่ ต้องเชื่อมต่ออย่างนี้ลูกไม่ใช่ไปเชื่อมจากจุดนู้นแปวเลย จากจุดนี้เชื่อมมา ติดไหมครับนักเรียนว่าติดไหม โอเค ติดเหมือนกันครับ และสว่างแบบ สว่างจ้ามากเลยใช่ไหมครับ พอๆกันทั้ง2ดวงเลย ถ้าครูเอาหลอดไฟออกดวงหนึ่ง ดวงที่เหลือยังทำงานได้อยู่ ถูกต้องไหมครับ ครูแกล้งหรือเปล่า ลองเอาอีกดวงหนึ่งออกสิ ก็ยังทำงานได้อยู่ เห็นไหมครับ ดังนั้นการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในลักษณะที่เอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาวางขนานกันนะครับผมเนาะ หรือมาวางในลักษณะที่คล้ายๆกับทางรถไฟนะ ถ้าครูพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ นะ เราจะเห็นว่าความสว่างของหลอดไฟทั้ง2หลอดเนี่ยครับ รอบนี้นะครับ ใกล้เคียงกันเลยครับ แทบจะสว่างเท่ากันเลยนะครับ แถมถ้านำหลอดไฟออก1ดวง หรือหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งชำรุด เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่น หรือหลอดไฟตัวอื่นยังสามารถทำงานได้อยู่ นี่ครับ เราเห็นข้อดีของการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้แล้วหรือยังครับ เห็นแล้วเนาะนะครับ มีข้อดีหลายประการเลยครับ อันที่1ก็คือได้รับพลังงานไฟฟ้าเต็มที่เลยเนาะในแต่ละหลอดนะครับ อันที่2ก็คือถึงแม้นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งนะครับจะพังไปนะครับ อีกดวงหนึ่งก็ยังสามารถที่จะทำงานได้อยู่ดี นี่คือข้อดีของการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในรูปแบบนี้นะครับ แต่ถามว่ามีข้อเสียไหมนะครับ นักเรียนเห็นข้อเสียไหมครับ บางคนนึกไม่ออกใช่ไหม ในครั้งที่แล้วนะครับ เราใช้สายไฟไปแค่3เส้นใช่ไหมครับเนาะแต่การต่อวงจรแบบนี้ครับ มันอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยต้องเปลืองสายไฟในการเชื่อมต่อนิดนึงนะครับ หรือมันมีจุดเชื่อมต่อที่ดูอีลุงตุงนางนะครับ ดูยุ่งยากกว่าการต่อแบบอนุกรมในครั้งที่แล้วนะครับ นี่ก็ถือเป็นข้อเสียของการต่อวงจรนะครับ หรือต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าในรูปแบบที่2นะครับ ถ้านักเรียนไม่เชื่อว่า Simulation มันเป็นแบบนี้ แล้วสถานการณ์จริงมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า หากใครไม่เชื่อลองไปดูจากคลิปวิดีโอสาธิตการต่อ อุปกรณ์ไฟฟ้าในรูปแบบที่2กันครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าเขาเรียกว่าแบบไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับนักเรียนคงได้ดูคลิปวิดีโอสาธิตการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับในรูปแบบที่2ไปแล้วใช่ไหมครับเนาะซึ่งหากเราเขียนเป็นแผนภาพวงจรไฟฟ้านะครับก็จะได้ลักษณะทางด้านขวามือนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับเนาะโดยถ้านักเรียนสังเกตในคลิปวิดีโอนะครับเขาก็จะมีการจัดอุปกรณ์ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าเขาจะมีการเรียงอุปกรณ์ไฟฟ้าใช่ไหมครับให้มันขนานกันใช่ไหมครับหรือมีลักษณะคล้ายๆกับทางรถไฟนั่นเองนะครับนะแล้วเมื่อเราสังเกตความสว่างของหลอดไฟนะครับทั้ง2หลอดนะครับนักเรียนจะเห็นว่าความสว่างของหลอดไฟทั้ง2หลอดเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยครับอาจเรียกได้ว่ามีความสว่างเท่ากันเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมในครั้งที่แล้วมากๆเลยใช่ไหม นะครับและเมื่อดึงนะครับหลอดไฟออก1ดวงนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยครับและเห็นเชิงประจักษ์เลยจากสายตาของเราเลยครับว่า อุปกรณ์ที่เหลือมันสามารถที่จะทำงานของมันได้อยู่นั่นเองนะครับการต่อแบบนี้นะครับเราเรียกการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบนี้ครับว่าการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับตามชื่อของการที่เราเอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาเรียงต่อกันแบบขนานนั่นเองนะครับดังนั้นเฉลยแล้วนะการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในรูปแบบที่2เราเรียกว่าการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับซึ่งการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานเนี่ยครับนะมันจะมีการนำอุปกรณ์ไฟฟ้ามาวางขนานกันแล้วค่อยๆเชื่อมสายไฟเข้าไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละตัวใช่ไหมครับดังนั้นถ้ามองดีๆมันจะเหมือนกับว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละอันก็จะมีวงจรเป็นของตัวเองนะครับวงจรเป็นของตัวเองยังไงนะครับลองดูจากภาพไดอะแกรมด้านขวาสุดก่อนก็ได้ครับถ้าเราตัดหลอดนี้ออกนะครับเราจะเห็นว่านี่ไงสายไฟนี้เชื่อมมันก็ส่งกระแสไฟฟ้าไปทางนี้ได้แล้วก็กลับไปที่ขั้วลบได้ เห็นไหมครับเนี่ยเหมือนมีวงจรของตัวเองหลอดไฟข้างด้านล่างก็เหมือนกันครับ สายไฟส่งมาปั๊บ สายไฟเดินไปอีกปั๊บมาตรงนี้ใช่ไหมเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็กลับ ไปเข้าขั้วลบได้ฉะนั้นอุปกรณ์ไฟฟ้าจะเสมือนมีวงจรของตัวเองอยู่นะครับผมเพราะว่าเรามีการใช้สายไฟจำนวนมากเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าใช่ไหมแต่ละจุดแต่ละจุดในลักษณะของการขนานวางขนานกันนั่นเองนะครับดังนั้นครับเวลาเราวางแบบนี้นะครับ มันจะเกิดการแบ่งเส้นทางการไหลของกระแสไฟฟ้ากันเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับกระแสไฟฟ้าจะไหลได้เพียงทางเดียวใช่ไหมครับเนาะจากขั้วบวกไปเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่บลาบลาบลาแล้วก็กลับไปที่ขั้วลบใช่ไหมกระแสไฟฟ้ามันไหลได้ทางเดียวแต่ถ้าเราต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนาน กระแสไฟฟ้ามันสามารถที่จะ แยกกันไหลครับแบ่งกันได้ครับนะเช่นเราลองสังเกตนะครับ ถ้าหลอดไฟ2ดวงปกตินะครับ กระแสไฟฟ้าจะไหลออกจากขั้วบวกนะครับผ่านสายไฟใช่ไหมครับพอมันมาถึงจุดเชื่อมตรงนี้มันไปได้ทั้งทางบน แล้วก็ทางล่างใช่ไหมครับฉะนั้นกระแสไฟฟ้ามันก็จะแบ่งกันไหลครับอันนึงวิ่งด้านบน อันนึงวิ่งด้านล่างใช่ไหมครับสุดท้ายก็กลับเข้าสู่ขั้วลบได้เหมือนเดิมดังนั้นเราเห็นไหมครับว่าการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานเนี่ยครับมันสามารถที่จะแบ่งกระแสไฟฟ้ากันได้ใช่ไหมครับกระแสไฟฟ้ามันจะเกิดการไหลนะครับตามทิศทางใช่ไหมครับที่มันถูกแยกออกไปนั่นเองนะครับผมดังนั้นพอกระแสไฟฟ้ามันไหลตามทิศทางที่มันถูกแยกออกไปนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีดวงใดดวงหนึ่งชำรุด นะครับนะมันก็ยังสามารถใช้เส้นทางใหม่ใช่ไหมครับกระแสไฟฟ้าสามารถใช้เส้นทางอีกเส้นทางนึงเนี่ยเดินต่อไปได้ แล้วก็กลับ สู่ขั้วลบของฐานได้ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวไหนนะครับเกิดการชำรุดเสียหายนะครับผมมันก็ยังสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้กระแสไฟฟ้าก็สามารถที่จะถูกจ่ายจากขั้วบวกเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็กลับขั้วลบได้อยู่ดีนั่นเองนะครับเนาะเห็นหรือยังลูกข้อดีของเขานะครับซึ่งประโยชน์ของการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับอันดับแรกเลยครับก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยครับมันจะมีความสว่างเท่ากันนะครับหรือได้รับพลังงานอย่างทั่วถึงเลยเพราะว่ามันถูก ไฟฟ้ามันจะวิ่งนะครับแบ่งไหลไปตามเส้นทางที่มันถูกแยกออกใช่ไหมครับเนาะและประโยชน์ที่สำคัญที่สุดเลยของการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานก็คือหากอุปกรณ์ดวงใดดวงหนึ่งพังนะครับหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าในวงจรที่เราต่อแบบขนานเนี่ยมันเกิดพังหรือชำรุดตัวอื่นๆยังสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับผมนี่คือข้อดีเด่นๆของการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานนั่นเองนะครับดังนั้นครับเรามาสรุปกันนิดนึงครับว่าแล้วการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับเราใช้กับ อะไรได้บ้างหรือเรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้างนะครับก็เลยพูดได้อย่างเต็มปากเลยครับว่าการใช้การต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานเนี่ยครับเรานำมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเกือบจะทุกอย่างในบ้านเลยครับยกเว้นพวกสวิตช์นะพอสวิตช์มันต้อง ควบคุมให้วงจรเปิดกับวงจรปิดใช่ไหมสวิตช์มันควรจะต่อแบบอนุกรมใช่ไหมเพราะว่ากระแสไฟฟ้าจะได้วิ่งทางเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยครับเนาะเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดหลอดไฟในบ้านเราเสียสักดวงหนึ่งนะครับเราเดินไปเปิดดวงอื่นดวงอื่นๆก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ถูกต้องไหมนะครับหรือถ้าพัดลมเสียทีวีฉันก็ยังดูได้อยู่ใช่ไหมครับแอร์เสียตู้เย็นฉันก็ยังทำงานได้อยู่แสดงว่าเครื่องใช้ในบ้านนะครับของเราเนี่ยครับมีการต่อแบบ ขนานนั่นเองนะครับผมเนาะเราสังเกตได้จากตรงนี้นั่นเองสุดท้ายนี้นะครับเรามาสรุปการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราได้เรียนกันไปทั้งในครั้งที่แล้วและในครั้งนี้ดีกว่าครับว่าเราเรียนรู้อะไรกันไปบ้างนะครับอันดับแรกครับเราจะเห็นครับว่าภาพแผนภาพวงจรไฟฟ้าด้านบนนะครับเป็นการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแบบอนุกรมเพราะมีการต่อเรียงกันใช่ไหมครับใช่ไหมแบบนี้คือแบบอนุกรมนะครับแบบนี้เป็นวงจรปิดพอดีใช่ไหมครับการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมกระแสไฟฟ้าไหลได้กี่ทางนะครับ ไหลได้เพียงทางเดียวจากขั้วบวกนะครับ เข้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับแล้วก็ไหลกลับไปที่ขั้วลบนั่นเองนะซึ่งประโยชน์ของการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับมันจะง่ายกว่าการต่อแบบอื่นๆนะครับและก็เหมาะที่จะต่อกับอุปกรณ์ที่เขามีหน้าที่ในการควบคุมวงจรไฟฟ้าอยู่แล้วเช่นสวิตช์ที่มีการหน้าที่ในการควบคุมการทำให้วงจรเป็นวงจรเปิดหรือวงจรปิดใช่ไหมครับและข้อจำกัดของการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมก็คือเมื่อมีการชำรุดของอุปกรณ์อื่นๆนะครับนะหรือมีการชำรุดของอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งนะครับในวงจรนะครับอุปกรณ์อื่นๆก็จะไม่สามารถทำงานได้เลยนะครับในขณะที่แผนภาพวงจรไฟฟ้าทางด้านล่างนะครับเป็นการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับสังเกตได้จากอุปกรณ์ไฟฟ้าถูกวางขนานกันอยู่นั่นเองนะครับผมเนาะ กระแสไฟฟ้านะครับจะไหลจากขั้วบวกนะครับไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าเมื่อเจอทางแยก เขาก็จะแยกกันไหลใช่ไหมครับแบ่งทางกันไปกระแสไฟฟ้าไปข้างบนกระแสไฟฟ้าไปข้างล่างทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าสามารถได้รับพลังงานไฟฟ้าได้อย่างทั่วถึงนะครับนะไม่ต้องแชร์กันเหมือนกับการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนั่นเองแล้วก็สามารถไหลกลับเข้าสู่ขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าได้ดังนั้นครับประโยชน์ก็คือการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานเนี่ยนะครับเราจะสามารถเลือกใช้งานอุปกรณ์บางประเภทได้ครับ นะหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าหนูเดินไปปิดไฟหนึ่งดวงไฟที่เหลือก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าหนูเลือกต่อแบบอนุกรมเนี่ยถ้าปิดต้องปิดเหมือนกันหมดถ้าเปิดต้องเปิดพร้อมกันหมดใช่ไหมครับดังนั้นการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานเนี่ยมันทำให้เราสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องการได้อันไหนไม่ใช้เราก็ปิดได้ใช่ไหมครับไม่กระทบกับอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวอื่นๆนะครับแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันครับข้อจำกัดก็คือเราจะเห็นว่าการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานเนี่ยมีการใช้สายไฟเชื่อมต่อกันหลายจุดใช่ไหมครับเพื่อให้อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละอันนะครับเสมือนมีวงจรของตัวเองใช่ไหมลูกนะครับดังนั้นการใช้ สายไฟก็เลยเข้ามานะครับ แล้วก็ทำให้วงจรแบบนี้อาจจะดูวุ่นวายนะครับ แล้วก็ดูยากกว่าการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบอนุกรมที่เราเรียนผ่านมาในชั่วโมงที่แล้วนั่นเองครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าในตอนที่2นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประโยชน์นะครับ แล้วเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้เมื่อเราโตขึ้นนะครับ ในการที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าหลายๆอันนะครับ หากเราต้องการให้อุปกรณ์ไฟฟ้าดวงหนึ่งยังทำงานได้อยู่ ถึงแม้อุปกรณ์ตัวอื่นๆจะชำรุด เราก็ต้องเลือกต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานนั่นเองนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้ากันไปไม่มากก็น้อยเนาะแต่ต้องมากแล้วล่ะครับ มานั่งดูขนาดนี้เด็กๆต้องมั่นใจว่าเด็กๆรู้มากแน่ๆนะครับ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าเรารู้มากครับ เราก็ต้องไปทดสอบตัวเองใช่ไหมครับ ดังนั้นในวันนี้ครับ เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ ให้เด็กๆไปทำแบบทดสอบเพื่อประเมินการเรียนรู้ท้ายชั่วโมงนี้นะครับ ใน Google Form ที่ครูจัดเตรียมไว้ให้นั่นเองนะครับผมเนาะ เจอกันในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo.